See, I'm highly on edge and I'm growing up slow. Ain't got no pizzazz, ain't got no place to go. Just a bunch of dumb asses wanna see how I blow. My stuff saying it's not enough, no.
Club Love.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Club Love ค่ะ
อยู่กับพี่อ้วนรีเทิร์นนะคะ กับเรื่องราวของความรักเซ็กส์และสุขภาพแบบตรงไปตรงมานะคะ ตามสไตล์อ้วนรีเทิร์น
กับโอนาลิฐานะคะ แล้วสถานีแห่งการแบ่งปันค่ะ ช่องแชร์ทีวีหมายเลข เจ็ดสิบสอง จะได้จำแม่นๆ
รู้ตัวไหมว่าพักเนี้ยสวย
นี่ ขอบคุณค่ะคุณแม่
กินหลงหลงเยอะใช่ไหมล่ะ <laughs> อ่ะความลับความลับมาเปิดเผย
<laughs> เห็นไหมความลับความลับมาเปิดเผย ทุกคนก็แบบว่าสามารถจะมีสวยได้หล่อได้
อ่ะเลือดลมดีอะไรดีนะคะต้องหลงหลงแต่ว่าหน้าขาวใสนี่รีเทิร์นสวยขโมยซีนเลยตัวนี้
อืม จ้ะ นี่ อืม
นะคะ
ค่ะแน่นอนความขาวนี่ โอ้โห ทุกคนก็ปรารถนา
ใช่
คือขาวแบบว่าตื่นมาก็สวยอะ่ะ ตื่นมาก็ผิวดีทุกคนอยากเป็นแบบนั้นนะคะ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นค่ะ ทานะคะ สวยขโมยซีนนะคะ บำรุงเช้าก่อนนอนเช้าก่อนนอนแบบนี้แหละค่ะ ครั้งเดียวจริงๆแล้วก็เห็นละถึงการเปลี่ยนแปลง
อ่า
อืม
ทาคะคืนนี้พวกนี้หน้าคุณจะรู้สึกได้เลยว่า
ค่ะ
มันนุ่มเนียนผิดปกตินะคะแล้วก็สัมผัสด้วยตัวคุณเอง
ค่ะ
แล้วก็นะตอนนี้ตัวสวยขโมยซีนตัวนี้นะคะ เราจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ
จ้ะ
ซื้อหนึ่งกระปุกนะคะ เราแถมฟรีไปเลยครีมกันแดดหนึ่งกระปุกเก้าร้อยแปดสิบห้า
ค่ะ
แล้วก็สบู่ดีท็อกหนึ่งก้อน
อืม นะคะ
อ่าเซตแรกนะคะ
ค่ะ
อ่าเซตต่อไปสบู่สบู่ดีท็อกหกก้อนตอนนี้เราแถมฟรียาสตรีหนึ่งกล่อง
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ยาสตรีก็หลายๆคนรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว
อ่าส่วนยาสตรีสามกล่อง
นะคะ
สองพันห้าร้อย แถมฟรีไปอีกหนึ่งกล่องเป็นสี่กล่อง สองพันห้าร้อย
ค่ะ
แล้วก็ไอชุด หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถ้าเกิดว่าใครไม่ซื้อภายในอาทิตย์นี้หมดแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะนะคะ
นะคะ
มีไมเคิลแคปซูลนะคะ
ค่ะ
คลีนทาฟ้า
ถูก
นะคะ แล้วก็ยังมีในเรื่องของตัว Expressway
Expressway เซรั่มตาสวย
นะคะ อืม
ทั้งสี่ตัวนี้นะคะ ตอนนี้ซื้อหนึ่งฟรีหนึ่งแล้วก็แถมยาสตรีอีกหนึ่งกล่อง
ค่ะ
นะคะ
อืม
ส่วนอา
เซตพันเก้าร้อยเก้าสิบ
พันเก้าร้อยเก้าสิบเนี่ยไอ้พวกข้าวสาลีสกัดนะคะ
อืม
แล้วก็ตัวรักษาบำรุงสายตา
ค่ะ
นะคะบำรุงกระดูกนะคะอ่าอ่าป้องกันรักษาเส้นเอ็นเส้นประสาทต่างๆ
จ้ะ ค่ะ
แล้วก็รวมทั้งตัวแคลเซียมนะคะตัวปลูกผมต่างๆนะคะรวมทั้งตัวคาเวน่า
อืม ค่ะ ค่ะ
คือเซตนี้ทั้งเซตนะคะราคา หนึ่งพัน กล่องหนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นก็คือทุกอย่างรวมกันได้
ค่ะ จ้ะ
นะคะสามกล่อง ห้าพัน บาท แล้วก็แถมยาสตรีอีกหนึ่งกล่องฟรี
แถม อืม ใช่ค่ะ รวมถึงเบต้ากลูแคนด้วย
เบต้ากูลแคนคือถ้าจองถึงจะได้นะคะ
ค่ะ
คือคือณตอนนี้เบต้ากูลแคนไม่มีนะคะหมดแต่ว่าไม่เกินสิบวันมาแล้ว
อืม
เป็นสูตรใหม่
ค่ะ อื
เบต้ากลูแคนนะคะเราใช้ยีสต์ดำตัวเดิมนะคะแล้วก็เป็นของอ่าเป็นของเยอรมันแท้เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าเราเติมวิตามินเข้าไปเพื่อทำให้ร่างกายเราสดชื่นมากขึ้นแล้วก็เราเปลี่ยน
ม ค่ะ ค่ะ
cap ค่ะเพราะฉะนั้นตัวเบต้ากลูแคนตัวนี้ดีกว่าเดิมสี่เท่าเพราะว่าเวลาเรากินอะไรเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยเรากินเบต้ากลูแคนเข้าไปไอ้
ค่ะ อืม ค่ะ
cap ตัวเดิมมันจะละลายในกระเพาะอาหารเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วทุกคนบอกว่าดีมากแล้วดีอยู่แล้วดีที่สุดแล้ว
อืม ค่ะ
นะคะเป็นการสร้างภูมิแล้วก็ป้องกันรักษาบรรเทาโรคภัยไข้เจ็บไม่ยกเว้นแม้กระทั่งโรคมะเร็งเบาหวานตับอักเสบเชื้อราแผลผ่าตัดปอดบวมแล้วก็โรคเอดส์ด้วยนะคะไม่ยกเว้นแต่ว่าตัวนี้เราเปลี่ยน
แผลผ่าอืม ค่ะ อืม
cap เป็น ดี อาร์ Cap แล้วก็เราใช้แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นในประเทศไทย
ค่ะ ตัวนี้แตกต่างยังไงคะ เป็น เอ่อ ดี เอ่อ ที่บอกว่าค่ะอืม
ดีอาร์ Cap ตัวนี้มันจะละลายที่ลำไส้เท่านั้นค่ะ
อืม ค่ะ
นะคะคือคือถ้าเกิดสมมติว่าอย่างอย่างละลายในกระเพาะเนี่ยเรียกว่าดีมากอยู่แล้วแต่ว่าไอ้
ค่ะ
ดี อาร์ Cap ตัวนี้จะละลายที่ลำไส้
ค่ะ
แล้วตัวลำไส้มันคือตัวที่ว่าดูดดูดซึมสารอาหาร
ดูดซึมเลย อืม
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าดูดซึมสารอาหารบริเวณลำไส้เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีของเสียเหลือทิ้งเพราะฉะนั้นตัวเบต้ากลูแคนจะดีกว่าเดิมถึงสี่เท่าตัว
ค่ะ ค่ะ
แต่ขายราคาเดิมนะคะ
อืม สามกล่องห้าพัน
สามกล่อง ห้าพัน แล้วก็ถ้าเกิดใครจอง
ค่ะ
นะคะแถมยาสตรีด้วยถ้าใครไม่ได้จองไม่ได้แถมนะคะ
<chuckles> เพราะฉะนั้นนะคะ รีบสั่งจองนะคะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอทีนี้นิดนึงค่ะ
อ่า
กล่องด้านหน้า
ตัวนี้คือตัวนี้คือ
อะไรคะตัวนี้
Return Botech มาแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวขอหยิบให้ดู
ฮา ยไหนขอดูหน้าตาหน่อย
อ่า ตัวนี้นะคะมันเป็นตัวที่สั่งนำเข้าทั้งหมดคุณดูดีๆ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยมันจะมีตัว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 นี้นะคะตัวนี้ก็จะเป็นอ่าเป็นผง
ค่ะ
โบท็อกนะคะแล้วตัวนี้ก็จะเป็นน้ำอ่าน้ำเกลือวิตามินต่างๆสองอย่างเอามารวมใส่กันจะกลายเป็นน้ำสีเหลือง
อ๋อ ค่ะ
อันนี้ผสมแล้วนะส่วนที่ตัวนี้ก็เป็นจุก
อ๋อ ค่ะ
นะคะคือ
ก็คือมาเปลี่ยนจุกใส่ข้างบน
คือเปลี่ยนจุกใส่ข้างบนแล้วก็วิธีการใช้คือบีบออกมาหนึ่งหยดนะคะเอาแค่หยดเดียว
ค่ะ ค่ะ
ทาบริเวณริ้วรอยแล้วก็ร่องลึกตัวนี้จะเติมเต็มริ้วรอยและร่องลึก
อืม หาใต้ตา
มันจะเปรียบเสมือนคุณไปฉีดโบท็อกถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
โอ
นะคะอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์
้
เหลือไว้ให้ขยับหน้าได้
<chuckles> ถ้าให้มันยังธรรมชาติอยู่
มันมันธรรมชาติแต่ตึงใสมากผิวยืดหยุ่น
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็สินค้าตัวนี้นะคะมาถึงแล้วนะคะมาถึงเมืองไทยแล้วและ
ซื้อได้แล้ว
ซื้อได้แล้วค่ะ
อ่า โอเค
เพราะว่าทุกคนก็จะรู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยนะคะไอ้ไอ้ตัวนี้นะคะมันเป็นตัวที่เราเราสั่งกันตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปีที่แล้วกำหนดได้
ขออนุญาตดูหน่อยนะคุณแม่ ค่ะ คือเรียกว่ารอคอยมานานอะ
มาแล้วค่ะ
มาแล้วใช่ไหมคะ
มาแล้วค่ะ
อืมเห็น
ตัวนี้คือตัว Return Botech นะคะคือที่แรกเลยชื่อ
ค่ะ
Botox
อ่า
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นคือคือพอชื่อไม่ผ่านก็เปลี่ยนมาเป็น
เห็นบอก ค่ะ
Botech
อ่า
Botech ไม่ผ่านก็เปลี่ยนมาเป็น Retech
ค่ะ
Retech ไม่ผ่านก็เปลี่ยนเป็น Bio Serum ผ่านแล้วเรียบร้อยคือชื่อไม่ผ่านเนี่ยคือคือทางทางทางอย.เขาไม่ผ่าน
อืม ยังไง อ
ชื่อ๋
อค่ะ
คือชื่อเดี๋ยวนี้ยากมาก
ใช่ไหมชื่อโบท็อกเลยมันก็น่าจะยาก
แต่คุณสมบัติทุกอย่างเหมือนเดิมทาตรงไหนตึงตรงนั้นมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ทดแทนการฉีดโบท็อกหลายๆคนบอกว่าใช้โบท็อกชนิดทา
ค่ะ นั่นไง ค่ะผมจะวางไงนะ ค่ะ คุณแม่ ค่ะอ่า
เป็นโบท็อกชนิดทาที่ก็อ่ะโอเคอยากเรียกแบบไหนก็แบบนั้น
ค่ะ แต่ให้รู้ว่าทาปุ๊บมันตึงปั๊บ
มาตาทาไปเถอะ
อืม
เอาเอาอย่างนี้
ค่ะ
คือคือถ้าเกิดว่าโบท็อกเนี่ย
จ้ะ
การฉีดโบท็อกเนี่ย นะคะตึงขนาดไหนกี่วันตึงตัวนี้ก็เท่ากัน
อ๋ออา
ผลลัพธ์เท่ากันเพราะว่าตัวนี้เป็นนวัตกรรมเขาเรียกว่านาโนมิซึ่งละเอียดกว่านาโนธรรมดาถึงสามเท่าแล้วก็ตัวนี้เป็นไบโอเทคโนโลยีด้วย
ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากได้ตัว รีเทิร์นโบเทคตัวนี้นะคะก็สามารถจับจองกันได้แล้วก็รีเทิร์นโบเทคตัวนี้ยืนยันนะคะว่ามาแค่
ค่ะ
หนึ่งพัน กล่องเท่านั้น
อืม
นะคะพี่บอกว่า วันเดียวขายไปประมาณสี่ร้อยกล่อง
โอ้โฮ ก็รอมานานแล้วอะค่ะ
ก็รอมาก
พอมาปุ๊บก็รีบเอากันเลย รีบซื้อกันเลย
ใช่ แล้วก็ตัวโบเทคตัวนี้นะคะตัวโบท็อกชนิดทาตัวนี้นะคะพี่บอกว่าตัวนี้เราก็จัดโปรโมชั่นพิเศษคือซื้อหนึ่งกล่องเราแถมยาสตรีให้หนึ่งกล่องด้วย
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ตอนนี้เป็นโพรโมชันด้วย
เป็นโปรโมชั่นคือคือให้เลยปลายปี
อืม ให้อ
คือไหนืๆทำก็ต้องทำทุกตัว
ม อ้าว เอาไปเลยนะคะ
เอาไปเลย
อย่างงั้นเลยนะคะ
อ่าส่วนใครที่ว่ารอคอยนะคะตัวอีกตัวหนึ่งนะคะ
ค่ะ อืม
อ่ะมาแน่นอนก็คือตัวอ่าดีท็อกลำไส้
ค่ะ
นะคะไม่ว่าลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ยาวสิบสองเมตรเนี่ย
อืม
มันจะกวาดขยะออกมาจากลำไส้หมดแล้วก็ป้องกันการเกิดอ่าริดสีดวง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ คนที่ชอบมีอาการท้องผูกนะ
โอ้โหมาเลยเจอกัน
แล้วก็กลิ่นปากกลิ่นตัว ลำไส้ที่บอกลำไส้เน่าเนี่ย
เจอกัน
กินเลยนะคะ
อ่าตัวนี้มันจะขจัดเมือกมันแล้วก็ของเสียที่บริเวณลำไส้ที่มันสะสมอยู่
ค่ะ
มานานนับแรมสิบปียี่สิบปีสามสิบปี
อืม ค่ะ
แล้วพอกินตัวนี้เข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนระบบขับถ่ายตอนเช้าพี่บอกว่ามันออกมาเท่าแบบอึช้างเลยนะมันเยอะมากอ่ะ
อืม <chuckles> เรียกว่ามันเลิศค่ะ อย่างงี้แล้วกันนะ <chuckles>
เรียกว่าเรียกว่าคือทุกคนจะบอกโอ้โหทำไมหน้าท้องแบนไปหมดเลยนะพี่อ้วน
ค่ะอืม
นะคะ
แบนด้วย แล้วก็เราจะรู้สึกเลยว่า เฮ้ย เราสะอาด ขนาดแค่ครั้งแรกนะแต่จริง
เออ
ๆ แล้วเนี่ยในช่วงแรกอยากให้ทานติดต่อกัน
อ่ะกล่องแรกกล่องแรกเนี่ยขอทุกวันกล่องที่สองสามวันซองหนึ่งพอพอจบเลย
อากล่องแรก ค่ะ ใช่อย่างงั้นพอ อืม เรารู้สึกเลย
ก็ก็ซองแรกก็รู้สึกถ้าคุณกินวันนี้ก่อนนอนถ้าพรุ่งนี้คุณไม่ถ่ายท้องแบบดีมากๆ
ค่ะ ค่ะ
คือไม่ใช่ถ่ายท้องแบบท้องเสียนะคะมันจะขับถ่ายออกมาเป็นระบบ
ค่ะ อา
นะคะแล้วก็
มันจะไม่มีอาการปวดท้องแบบนั้น
อาทิตย์แรกที่คุณกินเข้าไปคุณฟังพี่นะอาทิตย์แรกอ่ะอึคุณจะเป็นสีดำ
อืม
ดำเหมือนกล่องแบบเนี้ย
ค่ะ
คือดำเพราะอะไรก็ไม่รู้ว่ามันดำเพราะข้างในมันสกปรกมากนะ
อื้อฮือ
แล้วพออาทิตย์ต่อๆไปมันจะค่อยๆจางลงจางลงจนกระทั่งแบบเป็นสีปกติ
ค่ะ
นั่นมันแสดงว่าของเสียในร่างกายคุณไปแล้วเพราะฉะนั้นมันจะลดอัตราเสี่ยงของการเป็นมะเร็งลำไส้แต่บอกเลยนะคะว่าคนที่ริดสีดวง
ค่ะ อืม
อ่าเลือดแล้วจะต้องไปผ่าตัดแล้วอย่าเพิ่งไปผ่าค่ะ
ค่ะ
คุณรอกินตัวนี้ก่อนพอกินเสร็จปุ๊บตัวนี้จะบอกให้เวลาเวลาเราขับถ่ายเสร็จปุ๊บมันจะขับถ่ายสบายแล้วก็พี่บอกว่าตัวเนี้ย
อืม
คนเป็นริดสีดวงเนี่ยพี่บอกว่าขับถ่ายสบายมาก
ค่ะ
คนท้องผูกนะนะเอากล่องเดียวเพราะท้องจะกลับมาเหมือนเดิมคือตัวนี้ระบบขับถ่ายมันจะกลับมาเหมือนเดิมเพราะว่ามันจะมีสารอยู่ตัวหนึ่ง
อืม ใช่ ค่ะ
ไปกระตุ้นการทำงานของระบบขับถ่ายแล้วก็ตัวเนี้ยพอกินเป็นประจำเสร็จปุ๊บมันเพิ่มจุลินทรีย์ในบริเวณลำไส้เราด้วย
อืม ค่ะ
แล้วก็โอ้โหตัวนี้พี่ภูมิใจมากนะ
ภูมิใจใช่ไหม
มาก
มาก
มากอ่ะ
<laughs> เสียงแบบมาก
ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ
มากจริงๆแต่ยังมีหนึ่งตัวนี้เห็นบอกว่าดีกว่าเพนนีแคปซูลอีก
จริง ตัวลดความอ้วนตอนนั้นมีบล็อกด้วย burn ด้วย
อ๋อ นะ
นะคะอีกประมาณสักไม่น่าจะเกินอาทิตย์หน้ามาแล้วแน่นอน
ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะลดเดือนหนึ่งเนี่ยสี่ถึงแปดกิโล
อืม
สี่ถึงแปดกิโลนะคะ
เยอะนะ
คุณเอาตัวลดความอ้วนเอาตัวบล็อก burn ของของของรีเทิร์นก่อน
ค่ะ
แล้วตามไปด้วยตัวดีท็อกลำไส้ถ้าเดือนหนึ่งไม่ห้าสี่ถึงแปดกิโลคุณมารับเงินคืนเต็มจำนวน
อือหือเห็นไหม
ฮะ จริงๆ
<laughs> กล้าท้าเลย
จริงๆกลัวที่ไหนใช่ไหม
อืม อืม คือรีเทิร์นทำออกมาเนี่ย มั่นใจแล้วไง เลยกล้าท้า
เออ
<laughs> ว่าดีแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
อะไรถ้าไม่ดีนะพี่ไม่กล้าทำนะคะอ่ะ
อืมนะ ค่ะ
แล้วก็ส่วนใครที่ว่าอ่ะรอคอยตัวนี้นะคะตัวแคลเซียมตัวพิวตัวอะไรต่างๆนะคะพี่บอกแล้วว่านะตอนนี้สินค้าใกล้หมดนะ
ค่ะ อืม ใกล้หมดเหรอคะ
ใกล้หมดค่ะแล้วปีนี้พี่ไม่ทำแล้วด้วยนะ
ฮะ
ขอทำต้นปีหน้าค่ะ
โอ้ เจอกันอีกทีต้นปีเลยสำหรับ
ต้นปีคือปีนี้พี่ไม่ผลิตสินค้าแล้วเพราะว่าเดือนธันวาพี่จะเที่ยว
อืม อืม
พี่จะขายของนะพฤศจิกาอีกเดือนเดียวคือตุลาพฤศจิกาธันวาพี่จะเที่ยวแล้วค่ะ
ก็คือเดือน โอ้ค่ะ
นะคะธันวาอาจจะเห็นหน้าพี่น้อยหน่อย
อืม
พี่จะอยู่เฉพาะ
<laughs> ให้พักผ่อน
พี่จะอยู่เฉพาะวันศุกร์ถ้าพี่สุรินทร์มา
แน่ เห็นไหม
อ้าว
เลือกด้วยนะ อยู่เฉพาะแค่วันศุกร์นะ
เออ
อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณผู้ชมรีบโทรไปนะคะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ ศูนย์ สอง หก เก้า สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม ถึง ห้า ค่ะ ส่วนเบอร์มือถือนะคะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า สี่ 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 หนึ่ง หก ถึง เจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ และ ศูนย์ แปด หก เจ็ด สอง สอง สี่ แปด หนึ่งสาม
อ่าอีกอีกตัวหนึ่ง
อืม
อ่าผู้หญิงคนไหนอยากเปลี่ยนเสื้อในแบบนมใหญ่ขึ้น
ค่ะ
นะคะเอานมใหญ่ขึ้นโดยไม่ต้องทำศัลยกรรม
อืม
ใหญ่จริงๆนะคะใหญ่แข็งตั้งจริงๆนมยานอยู่ในยกตั้งขึ้นนมเล็กจะกลายเป็นนมใหญ่ได้ภายในเดือนเดียว
ค่ะ ค่ะ
นะคะอ่าโทรไปเบอร์นี้เบอร์เดียวนะคะศูนย์ เก้า หนึ่งนะคะ
ศูนย์ เก้า หนึ่งสาม
สามศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ หนึ่งนะคะ
ห้าห้าสามศูนย์หนึ่งใครอยากนมใหญ่แบบเปลี่ยนไซส์เสื้อในเหมือนไปทำศัลยกรรมมาโทรไปเบอร์นี้
อืม รีบโทรไปนะ เพราะเห็นเขาบอกว่าโหคนแบบ คือคนปัญหาเรื่องหน้าอกเนี่ยเยอะ
หรือวันนี้เหลือยี่สิบสองกล่อง
ใช่ไหมเหลือแค่นั้นแล้ว
แค่นั้นค่ะ
แล้วก็ของผู้ชายนิดนึงค่ะสำหรับคุณผู้ชายที่หมดหวัง อยากจะแบบทานเม็ดเดียวแล้วแบบ
ดูแลเอาอย่างนี้
รู้ดูแล
ตัว Return for Family นะคะหรือว่า
อืม
Return Stand Up ตอนนี้นะคะสามกล่อง สองพัน ทั่วประเทศไทยเป็นโปรโมชั่นพิเศษมีเพียง
ค่ะ อืม
ห้าพัน กล่องเท่านั้น
ค่ะ
นะคะอ่ะใครอยากได้โทรไปตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอส่วน
โปรมันเยอะมากโทรสอบถามได้เลยละกันนะคะ แต่ส่วนช่วงหน้าค่ะ สุขภาพกับชีวิตรักมันเกี่ยวกันยังไง เออเดี๋ยวมา
สุขภาพกับชีวิตรัก
ชีวิตรักกับสุขภาพมันต่างกันยังไง หรือว่ามันเกี่ยวกันยังไง
อ่าแล้ววันนี้ วันนี้อ่าใครเป็นแฟนคลับคุณคิงนะคะเบรกสามต้องเจอกับเขาแน่นอน
นะ เห็นไหมทนความหล่อไม่ไหวจริงๆ อยากให้เข้าตั้งแต่เบรกหน้าเลยนะเนี่ย
ฮะ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ต้องรอเบรกสามใช่ไหมคะ
ฮะอยากเป็นลูกลูกสะใภ้พี่สุรินทร์เหรอคะ
ว้ายเกรงใจอ่ะ
ได้ก็ดี
<laughs> กินหลงหลงฟรีตลอดชีวิตเลยนะเนี่ย สบายเลยชอบตรงนี้อ้าวเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมานะคะ พูดคุยกันค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ
Club Love.